รอบที่สามนะครับ CISAT โฟร์จะอยู่ที่สนาม A แล้วก็ Gen Gen Fifth อยู่ที่สนาม
Gen Fifth
B ครับ
เชิญเลยค่ะ จันเกษมอยู่สนาม B นะคะ ส่วนอันนี้อีกสถาบันหนึ่งเป็นอะไรนะคะ
ครับจากไซแซดโฟร์จากพายัพราชมงคลล้านนาครับจากเชียงใหม่ครับ
ภาคพายัพ ล้านนาภาคพายัพ เชียงใหม่คะดอกไม้ประจำสถาบันคืออะไรคะ ถามหนุ่มหล่อเสื้อดำเลยอะหนุ่มหล่อเสื้อดำดอกไม้ประจำสถาทีมงานขอตัวช่วยนิดนึง
<laughs>
ดอกปีบที่ทัดผมนะคะ
ดอกปีบนี่
สีขาวใช่ไหม
แก้หน้าได้แก้หน้าได้ถือว่า
น่ารักมาก ดอกปีบ
เยี่ยมเยี่ยมนะครับ
เป็นดอกไม้ในวรรณคดีนะคะ ดอกปีบใช่ไหมคะอาจารย์ ใช่เป็นดอกไม้ในวรรณคดีดอกปีบ
ท่านอาจารย์นี่คุมทีมมากับเราหลายกิจกรรมมากเลยนะครับ
อาจารย์คะมาตั้งแต่วันไหนคะ มาเมื่อวาน
อาจารย์เดินทางจากเชียงใหม่มากรุงเทพเป็นว่าเล่นแล้วครับช่วงนี้ <laughs> แข่งขันกันหลายรายการ
หรอจริงเหรอจริงเหรอ
ตอนงานแล้วอาจารย์ก็คุมทีมมาเหมือนกัน
อ๋อน้องมัธยมอาจารย์ก็มาเหรอคะ เออจำไม่ได้
สุดยอดครับสุดยอดครับ
เออจำหน้าคุ้นๆหน้าคุ้นๆจำได้จำได้ คุ้นๆดอกปีบนะคะ
ตอนนี้อยู่ที่ว่าออโต้ได้ปรับปรุงมาแค่ไหนแล้วนะครับดูจากการวัดที่ท่าทางจะ
โอ้โห
มั่นใจในตัวออโต้อยู่พอสมควรนะครับ
เขาเอาแบบมาวัดเต็มที่อ่ะ
แสดงว่าออโต้เขาต้องเตรียมมาแล้วนะครับ
ออโต้ทำงานไหมคะทีมนี้ เออดอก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 อะไรนะคะทางนี้
<laughs> ใส่ แซด โฟร์ครับ
ดอกปีบคะดอกปีบคะออโต้ทำงานไหมคะ น้องอย่าคิดนานต้องลองต้องลอง
ต้องลอง
มีอุบไตเอาไว้ เออ เก็บไว้ก่อนของดีเก็บเอาไว้
นะครับ เท่าที่ดูน่าจะทำนะไม่ทำไม่ไม่ไม่วัดแบบนี้ไม่ทำไม่ทำตัวไม้ระดับวัดมาแบบนี้นะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าเขาวัดมาใช่ ไม่อยากจะโชว์ไงน้องเขาแบบเก็บไว้ก่อน
ครับผม
จันเกษมพร้อมไหมคะ
โอเคครับให้เวลาหนึ่งนาทีนะครับในการ set up หมดคู่นี้นะครับจะเป็นการ เข้ารอบสี่ทีม
ชิงชนะเลิศนะคะ
หมายความว่ารอบสี่ทีมเนี่ยสองคู่ต่อไปนี้
แข่งที่สาม
ชนะปุ๊บเข้าไปรอชิง
อ่าใช่
ถ้าชนะปุ๊บมีเงินหมื่นติดมือแน่นอน ไม่หมื่นหนึ่งก็สามหมื่น
เอาห้าพันเออไม่หมื่นหนึ่งก็สามหมื่น
ครับถ้าชนะเข้าไปนะครับถ้าแพ้
ใช่ใช่
ไปลุ้น ห้าพัน กับ หนึ่งพัน
ใช่ถ้าแพ้ไปลุ้นห้าพันกับหนึ่งพัน
ถูกต้องสี่ทีมนี้ ถ้าเกิดรอบสี่ทีมนี้ชนะเข้าไปเนี่ยยัง
มีเงินติดมือแน่นอนนะคะ
ติดมือแน่นอน ครับผม นะครับ
อย่างน้อยก็ได้ค่าน้ำมันรถ
แต่จะเป็นชิง ชิง ห้าพัน กับชิงพันหรือว่าจะชิง สามหมื่น กับ หนึ่งหมื่น ขึ้นอยู่กับว่า ใครจะเป็นผู้เข้าไปเจอกันอย่างไรนะครับ ครับดูแล้วนะครับ
หมดเวลาการ set up ค่ะ
ครับหมดเวลาการ set up แล้วนะครับตอนนี้
รอฟังสัญญาณการปล่อยตัวค่ะ
ไปแล้วครับเสียงสัญญาณการปล่อยตัวมาแล้วนะครับ
โอ้โห จันเกษมออกตัวแรงจริงนะคะ
ครับจันเกษมนี่ นะครับ ปรับปรุงให้ gripper ครับส่วนของแขนนะครับหุ่นนี่ใช้ทุกงานครับหุ่นเดียว แต่ฝั่งราชมงคลล้านนาไม่ธรรมดาครับชุดตักเข้าของเขาเนี่ยเสียบปุ๊บเข้าปั๊บเลยนะครับและเข้าพอดีด้วยนะครับที่สำคัญคือเข้าพอดีด้วยนะครับ
ใช่ เข้าพอดีด้วย ช้าๆแต่เขามั่นคง
ใช่ครับแล้วเขาเก็บทีละสองนะครับเป็นดูอล
เออเขาเก็บทีละสอง
เอาแล้วตรงด้วยนะครับการการเข้าของเขานี่ถือว่าตรงทีเดียวนะครับ โอ้โหดูการชน
เฮ้ ยชนไปหน่อย
นี่ถ้าเราไม่ทำเหล็กน็อตไว้นี่กระจุยแน่เลยนะครับเอาแล้วครับนำไปก่อน
เออโห ไปหนึ่งแล้วนะคะจันเกษม
นำไปก่อน ตอนนี้จันเกษมถ้าไปเก็บอีกอันมาเร็วกว่าจะดีกว่านะครับตอนนี้ต้องใช้เวลาในการเก็บอีกอันมาก่อนนะครับเพราะความรวดเร็วเพราะเราเก็บทีละอันนะครับ
ใช่
ฝั่งของราชมงคลล้านนาเก็บทีละคู่นะครับเพราะฉะนั้นเขาสามารถช้าได้นะครับ
ทีละคู่นะคะ แหม่คู่นี้สูสี
ทูนี้นะครับเนี่ยความเร็วไม่ต่างกันมาก
เออไม่ต่างกัน จะหาหัวเราะเสียงดังไปไหมคะ
ตอนนี้ นะครับตอนนี้อยู่ที่ว่า
อุ้ยใจเย็นๆ
ฝั่งของ ได้ครับได้ครับห้ามส่ง ห้ามส่งทิปครับห้ามส่งทิปครับ
ขอ retry ครั้งที่หนึ่งค่ะ อ่าล้านนามีลุ้นนะคะขอ retry ครั้งที่หนึ่ง
นะครับตอนนี้อยู่ที่ออโต้แล้วครับ
เพื่อเปิดชีวิตออโต้นะคะ
ครับจัดตำแหน่งออโต้นะครับขอ retry สองนาที
ชื่อเขาเป็นชื่อทีมนะคะ
ใช้แซส
CISAT RoBot
robot นะครับ robot อ๋อ ซี แซด เหรอครับ
อ่านว่า ซี แซด เหรอคะแปลว่าอะไรคะ
ซี แซดซีแซด
ซี แซด เป็นชื่อย่อ
ชื่อย่อมหาลัยอ๋อนะครับ
ย่อ ล้านนาหนุ่มเหนือหนุ่มเหนือ
นึกว่าแซส satellite นะครับอ่า เอาละครับพร้อมให้สัญญาณนะครับแล้วถอยกลับมานะครับโอเคครับ
ไอ้ยะ โอ้
อ้าว
ขอ retry ครั้งที่สองค่ะ
ขอ retry ครั้งที่สองนะครับตอนนี้ ผมเห็นวงจรน้องครับนี่ผมบาดใจมากเลยเพราะวงจรเป็นบนบอร์ด digital design นะครับตอนนี้
อาจารย์เกษมขอ retry ครั้งที่หนึ่งค่ะ
เอาละถอยออกมาก่อนนะครับปล่อยมือจากคันบังคับนะครับห้ามบังคับ manual แล้วนะครับตอนนี้ถอยมาแล้วนะครับ
สูสีนะคะ
ถอยไปอีกนะครับถอยไปอีกครับถอย ต้องถอยคุณคุณเอาไปอีกนะครับ manual ครับยังไม่จบนะครับถอยคุณเอาไปอีกนะครับ
ถอยคุณออกไปอีกนะคะแมนนวล
ครับเพราะแขนของท่านยาวนะครับท่านต้องถอยไปอีกนะครับ ถอยไปอีก
ถอยออกค่ะไม่ใช่ถอยเข้าค่ะถอยออก
นะท่านต้อง
ถอยออก
เอาละครับเอาละครับจบครับตอนนี้
จันเกษมมาทีหลังไหมคะ
เสียงออโต้เรานิ่งนะครับเสียงออโต้เรานิ่งมาก เริ่มยกแล้วครับตอนนี้
ทำไมดูแบบยก ขึ้นไหมคะ
มอเตอร์เหมือนจะไม่มีแรงเลย
ใช่เหมือนไม่มีแรงเลย
จะไหวไหม
ตอนนี้เวลาเหลือประมาณหนึ่งนาทีเท่านั้นเองค่ะ
โอ้มีพักหายใจ เรานึกว่าจบไปแล้วมีพักหายใจ
คือยังมีสิทธิ์ retry อีกหนึ่งครั้งนะ
ครับยังมีสิทธิ์ไทยหนึ่งครั้งด้วยเพราะฉะนั้นยังมีโอกาส
retry ได้นะคะมีสิทธิ์ retry นะคะ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเวลานี่คงสู้ฝั่งนี้ไม่ได้
ใช่
ถ้าเกิดไม่สามารถจะ ขอ retry นะครับขอ retry ก่อนนะครับถอยกลับมาตั้งใหม่นะครับเพื่อดูเวลาไหวไหมเวลา
retry ค่ะ
ต้องดูนะครับว่า ทันไหมนะครับอ่าตั้ง ชุดออโต้ครั้งที่สองนะครับตอนนี้ retry ครั้งที่สอง หมดโอกาสนี้คือจบแล้วนะครับเพราะ retry ครั้งที่สองแล้วนะครับ
ทั้งสองทีมเลยนะคะทั้งสองทีม
ถูกต้องครับ นะครับทั้งสองทีมตอนนี้ใช้สิทธิ์ retry ทั้งคู่นะครับ ปัญหาคือทีมนี้เข้ามาแบบปริ่มๆทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นก็เลยมาเจอกันนะครับเจอกันคือทีมที่ทำ manual ได้ดีแต่ auto มีปัญหาทั้งสองทีมนะครับก็เลยมีคะแนนอยู่ในลำดับ
อ่ะมีมีกองเชียร์นะคะล้านนามีกองเชียร์
ที่ ครับ เอาละครับทั้งสองทีมต้องถอยนะครับหมดเวลานะครับ
หมดเวลาค่ะถ้าเกิด
สลับฝั่งครับมีเวลาแก้นะครับตอนนี้หลังจากสลับฝั่งนะครับ
ถ้าเกิดเป็น กรณีแบบนี้ตัดสินกันที่ manual นะคะ
ใช่ครับเวลาในการทำภารกิจของ manual ที่เสร็จสิ้นนะครับ
เมื่อสักครู่ทีมไหนเร็วกว่าเป็นเป็น
ทีมนี้ครับทีม
เป็นล้านนานะคะ
ล้านนานะครับ
ล้านนาคุณต้องแก้ในตัว auto ของคุณนะคะ เชิญสลับสนามค่ะจันเกษมเชิญมาอยู่ฝั่ง A เลยค่ะ
ครับถ้าตามสายนะครับก็ ตัวนี้ก็เดี๋ยวรอ รอบสี่ทีมนะครับก็จะมี ทีมที่ระดับต้นๆก็จะเป็นหัวสายนะครับก็จะไม่เจอกันนะครับก็ค่อนข้างจะจะดีหน่อยนะครับ
นี่คือวิ่งกันไปไหนคะ
ตอน
พิธีกรตาลาย
ตอนนี้วิ่งกันจ้าละวันแล้วนะครับ
พิธีกรตาลายน้องถือแบบเหมือนไม้ไม้ทีเลยอะ
ครับ
เหมือนจะไปตีใคร
ปัญหาคือคือระบบที่ไม่แน่นอนนะครับมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ฝั่งของจันทร์เกษมเองก็เหมือนจะแบตเตอรี่อ่อนด้วยนะครับ ระยะเวลาในการชาร์จก็ไม่แน่ใจว่าชาร์จมาแค่ไหนนะครับ
ระบบยังไม่แน่นอนแล้วนับภาษาอะไรกับใจคนคะ
แล้วโอ้โห ผมรับไม่ทันเลยมุกนี้
นะใจแน่นอนไหมคะฝั่งนี้แน่นอนไหมคะ น้องไม่ตอบนะคะไม่แน่นอนใช่ไหมแน่นอนนะคะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมีเวลา set up ให้หนึ่งนาทีนะคะ
ครับหลังจากคู่นี้นะครับก็จะเป็นการ
ทีมที่สาม
แข่งขันชิงที่
ชิง
รอบสี่ทีมก่อนนะครับรอบสี่ทีมก่อนนะครับเพราะฉะนั้นก็
ชายรอบสี่ทีมก่อน
น่าจะน่าจะนะครับ ครับคู่นี้ก็จะไปเจอ ก็น่าจะไปเจอ
รอบสี่ทีมนี้ชนะเพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศ
ใช่ครับใช่ ถ้า ไม่ผิดพลาดนะครับเต็งของสายก็คือที่หนึ่ง สอง สามที่เข้ามาก็ยังความเป็นที่หนึ่ง สอง สามอยู่นะครับ
หรอ แหม มียิ้มนะคะทางนั้นปิดปากแล้วยิ้ม
ฝั่งนี้ก็คือโซนขวานี่ก็คือรุ้นเหมือนกันนะครับโซนขวานี่คือฝั่ง
ปิดปากแล้วยิ้มนะคะ
C ซี โอ Mission ก็ยังถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับฝั่งราชมงคลธัญญะก็ยังไม่มีจุดผิดพลาดนะครับก็ยังถือว่าไปได้นะครับ ครับอีกทีมหนึ่งที่เข้ามาก็คือทีมจาก Brainstorm นะครับก็ตอนนี้กำลังหาวิธีแก้ auto ให้ชัวร์อยู่นะครับถ้าออกมาแล้ว auto work ก็ก็โอ้โหน่ากลัวทีเดียว ครับเพราะสองทีมนี้ที่เราดูนี่ auto ยังไม่เสถียรภาพเท่าที่ควร
หมดเวลานะคะ
หมดเวลาครับทั้งสองทีมครับถอยออกมาครับถอยออกมาครับ
รอฟังนะคะขอหนึ่งคนค่ะ
ไปอยู่ตรงนู้นหนึ่งคนครับอยู่ตรงนู้นหนึ่งคน
รอฟังสัญญาณการปล่อยตัวค่ะ
เอาละครับสัญญาณในการปล่อยตัวไปแล้วครับตอนนี้
ล้านนายังออกตัวได้ดีเหมือนเดิมค่ะ
ขอ retire เลยเอาละครับถ้าอย่างนี้
ใช้สิทธิ์ retry ครั้งที่หนึ่งนะคะ
ความเสียเปรียบเรื่องการทำงาน manual จะเป็นสิทธิ์ของราชมงคลล้านนาแล้วนะครับถ้าทำ manual ได้เวลาที่ดีกว่านี่ก็โอกาสสูงนะครับ
ใช่ ล้านนาต้องชนะเพื่อเข้ารอบ
ใช่ครับ
จันเกษมต้องชนะเพื่อเสมอ
ถูกต้องเลยครับ
นะคะ รอบนี้นะคะ
แต่ปัญหาของล้านนาเกิดขึ้นแล้วครับ
นั่น
ตัวเสียบ
เหมือนกับกล่องไม่ไม่ตรงล็อกนะคะ คือถ้ากล่อง
เอาละครับเราเปลี่ยนแบตมาแล้วด้วย
โอ้โห
ฝั่งจันเกษมเราเปลี่ยนแบตมาแล้วเริ่มขยับตัวได้แล้วนะครับ หลังจากพี่มาปางพูดให้เล่นของแขวนพวงมาลัยกันทุกทีมเลย
มาจริงค่ะ มาจริงนะคะ
ผมใส่วิ่งไปมหาหลังมหาลัยร้านขายพวงมาลัยกันทั้งนั้นเลย นะครับ
นี่รอบที่แล้วไม่มีนะ ใช่ไหมรอบที่แล้วเหมือนจะไม่มี
ไม่มีครับอะไรไม่มีรอบนี้มี
ห้ามส่งเสียง ห้ามส่ง retry เหรอคะ
อ๋อ
อ๋อ wireless หรือว่ายังไงคะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าคะ
ครับจะส่งซิกก็ขอ retire มือนี่เป็นรหัส retire อย่างเดียวนะครับ
ถ้าเกิดยกมือนี้มีใบเหลืองนะคะ
ตอนนี้ฝั่งราชมงคล
และดูและดูกล่องไม่แบบไม่มั่นคงนะคะ อ่ะเป็นกำลังใจให้ทั้งจันเกษมแล้วก็ ราชมงคลนะคะ ลงไหมคะ เรียบร้อยค่ะ โอ้โห สุดยอดค่ะ มาดูกันที่ auto ค่ะ ดูกันที่ auto auto ไม่มีเหรอคะ auto ไม่มีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาลุ้นที่ราชเอ่อราชภัฏจันทร์เกษมกันต่อค่ะ ทีมนี้คือ auto เมื่อสักครู่ที่มาวัดคือใช้ไม่ได้เหรอคะ โอเค เอ่อ อันนี้คือเกิดอะไรขึ้นคะทางฝั่งจันทร์เกษม ขอ retry นะคะ ใช้สิทธิ์ retry ครั้งที่สองค่ะ อันนี้เรียบร้อย อันนี้ไม่มี auto ค่ะอาจารย์ฝั่งนี้
ครับผมฝั่งนี้ไม่มี auto เนาะโอ้ตอนนี้ก็ต้องรอแล้วครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนี้นี่ต้องรอดูแล้วนะครับ ครับตะกี้นี้ต้องดูสรุปคะแนนนะครับว่าผลเป็นอย่างไรในรอบตะกี้นี้ นะครับ
คือสี่ทีมที่เข้ารอบยังไงก็มีเงินติดไม้ติดมือใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ครับสี่ทีมที่เข้ารอบ
สี่ทีมนี้นะคะ
ถ้าเข้าไปในรอบสี่ทีมยังไงก็มีติดไม้ติดมือครับ
มีติดมือ นี่คือเปลี่ยนแบตเตอรี่หรือว่ายังไงคะ
วันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่กันเรียบร้อยครับ
อ๋อ
ฝั่งของฝั่งนู้นจบจบไปเรียบร้อยแล้วครับ
จบค่ะ จบเกมนะคะ
วางสองชิ้นใช่ไหมครับวางสองชิ้นไหม
วางสองชิ้นเรียบร้อยค่ะเออ auto ไม่ได้อย่างเดียวค่ะ
วางได้สองชิ้นด้วยนะครับ
ที่เหลือสมบูรณ์แบบ
โอ้เหลือเวลาอีกเพียงแค่
ห้าสิบ วินาทีนะคะ
นะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับอย่างนี้นี่น่าจะ
ชัดเจน
ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เพราะว่าฝั่งของจันทร์เกษมนี่หยิบได้ทีละอัน
แอบเห็นอาจารย์จากล้านนายิ้มแล้วค่ะยิ้มยิ้มเลยค่ะยิ้ม
เพราะว่าเพราะว่าฝั่งจันทร์เกษมนี่หยิบได้ทีละอันแล้วเวลาเหลือน้อยไม่ถึงสามสิบวินาทีเนี่ย
นะ
โอกาสที่จะทันสองชิ้นเนี่ยเป็นโอกาสที่น้อยมาก
ยากน้อยหน่อยน้อยหน่อย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารอบที่แล้วเนี่ยต้องดูว่าคะแนนเป็นอย่างไรนะครับถ้ารอบที่แล้วคะแนนขาดกันก็อาจจะได้แต้ม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคะแนนเท่ากันก็หนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับแต่
ใช่
รอบนั้นหนึ่งหนึ่ง
ก็ต้องแข่งอีกรอบหนึ่งแต่ดูแล้วไม่ไม่ไม่น่านะคะอาจารย์
ครับก็ต้องดูอีกทีหนึ่ง
ยอมนะคะก็ทางจันทร์เกษมยอมขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมค่ะถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทั้งสองทีมค่ะก็
ยอมนะครับเอาแสดงว่ารอบนี้ไม่มีแต้มนะครับ ครับรอบครับรอบนี้ก็จันทร์เกษมไม่มีคะแนนนะครับไม่มีคะแนน
ก็ ไม่เป็นไร ไม่มีคะแนนนะคะเดี๋ยวเรามาประกาศผลผู้เข้ารอบทีมสุดท้ายอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับรอบนี้ก็ค่อนข้างน่าจะชัดเจนเพราะรอบเมื่อกี้ถ้าเสมอกันก็ได้หนึ่งหนึ่งก็รอบนี้ก็ฝั่งราชมงคลถ้าถ้าชนะ
ค่ะ
ก็จะเป็นสองหนึ่งนะครับก็ถือว่าชนะอยู่ดี เราต้องดูก่อนนะครับอ๋อรอบเมื่อกี้ก็เสมอกันนะครับคะแนนเท่ากัน
ต้องแข่งอีกครั้งเหรอคะหรือ
ไม่ไม่ครับเพราะว่าตะกี้เสมอเราให้หนึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็รอบที่สองเนี่ยเนื่องจากว่าผลชัดเจน นะครับก็จะเป็นหนึ่งศูนย์ก็กลายเป็นว่าราชมงคลล้านนาผู้ชนะ
เป็นผู้ชนะไป
นะครับแต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่รอบที่สองดันดันเท่ากันอีก อย่างที่เราบอกว่า priority ที่สามเราจะนับที่แมนนวลที่ทำเร็วที่ดีที่สุดนะครับเป็นตัวตัดสิน
ค่ะ
ครับผม
ได้ก็เดี๋ยวรอประกาศสี่ทีมนะคะว่าทีมไหนจะเจอทีมไหนบ้าง
ครับผม เพราะฉะนั้นคือในเกมแรกถ้าถ้าถ้ายังคะแนนเท่ากัน เรายังไม่เอาคะแนนของแมนนวลมาตัดสินนะครับเราจะให้เป็นหนึ่งหนึ่งก่อนก็คือคะแนนเท่ากันนะครับจนกว่าคะแนนเท่ากันเป็นสองสองเนี่ยถ้าสองสองตัดสินไม่ได้
อืม ค่ะ
เราก็ดูที่แมนนวลว่าใครทำเวลาได้เร็วที่สุดนะครับ
สำหรับผู้เข้ารอบ
ตอนนี้สี่ทีมที่มีเงินติดไม้ติดมือแน่นอนแล้วนะครับ ดูแล้วเนี่ยติดไม้ติดมือแน่นอนก็คือลูกเจ้าพ่อรอห้า